อ้ายอันนี้เมนูอิหยังนี่
ความ
อ่อมกบนะคะมื้อนี้สิอ่อมกบอ่อมกบสูตรโนนดินแดงนะคะ สูตรนี้ย่างนะคะย่างย่างไฟไอ้เตาแก๊สเลยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะพูดนะพูดนะ
สูตรพิเศษ
พี่มหาสมุทรเพิ่นกำลังแล่ท้องมันพุ่นน่ะเออ
แหวะแหวะกำลังแหวะครับ
แวะแวะ
คือเอากระบอมมาอั่น
กำลังแหวะ
เอาเอาเอา
ฮะ
จ้ะ
คือเอากระบอมมาเฮ็ดอันนี้คักแท้
แซนไดเคิลกระโบม
นี่แหละ
นั่นแหละ
บ่แม่นโบมคันโบมบ่แม่นเป็นหยังจังซี่
โบมใส่เขา
อันนี้เคิลกระโบมตินี่
แม่น โบมใส่เขา
โบมเจียงน่ะ
โบมใส่เขาแต่
เจ้าสิไปใส่จังใดเจ้าสิใส่หม่องใดได้
อันนี้โบมเขียง
ก็นั่นเด้
บ่แม่น
อันนี้โบมเขียง
โอ้ยครอบครัวของครอบครัว
บนบนเขียง นี่คาตะไคร้ปะ
มีค่ะ
ข้ามาแล้วครับตะไคร้
นั่นแหละอยู่ซื้อมาอยู่ตัวเป็น
บ่มีหรอก
มีอันเดียวใส่แล้ว มีสามต้นหนึ่ง
ซ้ำบ่เตรียมนี่มันสิ
มาเด้อพี่น้อง
เนี่ย อะยายไปขุดจังสัน
บ่มีแม่นบ่
มาแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ฝีมือ
ใช่ครับ
ตะไคร้บ่มีแม่นบ่
ตะไคร้มีอยู่ครับแต่ว่า
สั่งมาพิเศษเลยกุ๊กมื้อนี้
ได้ไปตลาด
แซ่บหมดนี่เลียงเลียงเลยนี่
เออเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่
ไก่นี่เขาจะตะไคร้
เป็นหยัง
แถวๆนี้
ย่าง
ย่านหยังย่านบ่ย่านบ่ได้กินนะ
ย่างย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เอาไปเฮ็ดน้ำยากระปุ้น
อู้ย่างแซ่บเลยเด้
โอ้ย
อย่างซะก่อนย่างแล้วก็ตากแห้งๆแล้วก็มาต้มใหม่ไอ้ยะบักยม
นัวคักแหล้ว แน่บักยมหวานวะ
ปิ้น
อะไร
เฮ็ดอันนั้นเคิ่นหยังใส่พุงมันติ
กระเพาะไส้พุงมันครับ
อันอันนี้เวลาเฮาย่างย่างเตาแก๊สนะคะ อันนี้บ่ได้ย่างเตาถ่านนะคะแล้ว
ปกติเขาจะย่างเตาถ่านครับ
เราก็มาขูดขูดหนังมันออกนะคะพ่อแม่พี่น้องนะพอขูดหนังมันออกมันก็สิเป็นจังซี่นะคะ
บางสูตรเขาก็ลอกหนัง
เฮ้ยลอกหนังกับเมดแซ่บต้นแล้ว
แม่นบ่
แต่ว่า
แมน
แต่ว่าอย่าไปลอกหนังเด้อเสียดายนะ
เสียดาย
ลอกหนังเอาหนังตากแดดไปแต่แก้มตัวเนาะอื้อ
นะคะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ย้ายเข้าครัวครัวครัวกับครัวบ้านนอกเฮาธรรมดานี่แหละค่ะมีเตานะคะครัวบ้านๆเฮานี่แหละเพราะว่าอยู่บ้านนอกนะคะโนนดินแดงเป็นบ้านนอกนะคะบ่ได้แม่นบ้านในเมือง
บ้านนอกเห็นในเขาแล้ว
ติดเขานี่เลยไปนี่ก็เป็นเขาเขากระเจียวนะคะเลยไปนี่ก็เป็นเขากระเจียวเจ้าฮู้บ่มันมีหยังแหน่เนี่ยข่าตะไคร้ใบบักกูดรากผักชี
พริกข่าตะไคร้อะไรเนี่ย
ประมาณนี้แหละเนาะ
แมน
เป็นหยังต้องตำให้มันละเอียดอ้าย
เอาขันบ่ละเอียดมันก็หยาบเด้อเนาะ
หยาบๆบ่ได้ติ พอหยาบพอให้หอมๆหอมๆสิบ่ได้ติ
แมนครับแมน
มันมันบ่มัน
ให้เครื่องมันแตกออกจากกันครับ
มันบ่เข้ากับสูตรเด้มันต้องละเอียดแม่นบ่
บ่บ่ต้องถึงกับละเอียดขันเอาออมเด้อ บ่แม่นพริกแกงผัดเนาะ
แต่ว่ามันสิมันสิแซ่บกว่ากันเตะ
แมนครับผม
มันสิ
มีเอาตัวมีหัว
มันสิแซ่บกว่าที่เราซื้ออยู่ในตลาดแม่นบ่
แมนอันนี้เฮ็ดเองทำเองเนาะ
มันสิหอม
แมนครับ
สูตรบ้านโนนดินแดงนะคะ
ใครเขาบอกออกเขาจะเอา
เราเอากบมาคั่วก่อนนะคะ
โอ้ขวยมันสุกกัน
เป็นโตกับมี่
เอาเดี๋ยวลงใส่เครื่องตี
แต่ว่าเครื่องนี่บ่ทันได้ลงนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เครื่องยังอยู่อยู่นะคะนี่
เขียวจน
กำลังได้ที่เลยเครื่อง
หึงจน
บอกอันนั้นก็กินเด้อผมเนื้อเขียว
อันนั้นยังแซ่บดิ
อันนั้นได้กินคนไง
นั่นแหละผม
แม่นว่าคุณพี่
ขาวแม่นบ่
เราขาวครับ
ใส่บักหุ่งเหิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นอย่างคุณพี่สิซื้อให้น้องอีกวะ
อืมไปเอาก่อน
สูตรนี่อ่อมกบใส่บักหุ่งเหิม
มักแต่คนหัวใจจังสิ
ป้าเอิ้น
ใบอันนั้นเด้ใส่หยัง
ลุงมากินข้าวน้ำเด้อ
ยังใส่ทีหลัง
เราสิมาบ่ผู้เพิ่นเราไป
เออก็บอกไว้ก่อนแหละ
ตอนนั้น
เฮ้ยจับได้แล้ว
ใบหยังคือลาวแม่เอิ้นหยังคือ
บอกก้อนแต่ว่ามันเห็นไอ้ย้ำไหน
ใบให้เลิศ
ใบผักอีเลิศนะคะ
มันฝันดีย้ำนั่นเดี๋ยวมันดีอยู่
ใส่บักหุ่งเหิมแล้วก็ใส่ใบผัก
ครับผม
เจ้าบ่ฝันเกี่ยวกับรถเจ้าสิหัวน้องหัน
อีเลิศ
ลำไย
ป๊าดมันก็แซ่บเหมือนตอนซั่น
ฝันอยู่ป่ะ บ่บ่ฝันเลย
พระเจ้าเป็นแนวทาง
อ่อม
แต่
ที่ว่า
กบใส่บักหุ่งเหิมใส่ผักอีเลิศมันก็แซ่บตั่ว
แต่ไอ้มันกระพริบกระพริบออกมา
โอ้ยเจ้า
แล้วแล้วแล้วที่นี่ผมฝันว่าผมได้กินกุ้งผมไปบอกได้ว่า
แม่นว่า
ปิดบ่
กันเขาได้ซ้ำนี้
กุ้งเก้า
หรือปล่อย
หลายก็
เก้าหนึ่งเด้อ
เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ
เขาก็ได้เป็น แต่ผมนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกจักหน่อยก็ได้แล้ว
เล็กไฟเล็กไฟเล็กไฟคุณ
อย่างเก่งก็
แล้วแล้วนะคะอ่อมกบ
ใช้ชิมชิม
ซีมไปล่ะซีมไปล่ะได้คนซีมไป
สูตร สูตรบ้านป่าโนนดินแดงเจ้าก็มาซิมติล่ะ
นั่นนั่นนั่นไอ้คุณพี่น่ะซีม
ซิมแล้วแซ่บแล้ว
มันแซ่บแล้วอ่ะ
ผมก็เหมือนกันครับวันกัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหาบ่วงก่อนครับ
เผลอๆกักหนึ่งต้องเหลือไว้กินพรุ่งนี้เช้าครับ
เอาบวงมาบวงมา
เฮ็ดจืดไปหน่อยนึงนะ เฮ็ดจืดไปหน่อยนึง
เนี่ยเจ้าจะบอกออกเขากำลังไล่สวดอยู่
ใช่ ถ้าผมเป็นคนขี้เมาผมก็รู้อยู่
เจ้าใส่กับหัวไป
ว่าผม
ได้แล้ว
กรีดยางครับ
อ้อมกบครับอ้อมกบ
ถ้าเราเมาเรากรีดไม่ได้
ใส่อีกก็ได้
เป่าก่อนเด้อมันฮ้อน
แล้วก็
ใส่หยังอีก
เหลือจะใส่ปากครับเหลือจะใส่ปากครับ
เวลาทำงาน
หวานหอมหวานบักฮุง
ตอนเช้า
เออ
บักฮุงเฮือม
ทำงาน
หวานบักหุ่งเหิม
หวานบักฮุงเฮือม
บ่ได้ใส่น้ำตาล
หอมผักผักกะแยงกับผักอีเลือดครับโอ้ยชิมก่อนเนอะ
อืม จะไปก่อน
มึงชิมก่อน
ถูกไว้ยังไง
รสชาติได้ปากเลยครับ
คือมันแก้เหนื่อย
เอาเฮ็ดท่าแซ่บ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ก็กิน
ขอบคุณครับแซ่บอีหลีมันนี่